ชี้ได้เลยวะ
เดี๋ยวเอาบอก
อืม
เดี๋ยวบอกเขาเดี๋ยวอ๋อบ่ได้ต่ำแล้วเนาะ
บ่ได้ต่ำแล้ว
ฮะ
ผู้ชาววะนี่
อีกทีนึงเอออ๋อสิแต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว
ไว้อีเนาะมาตอนนั้นยังเป็นผู้สาวอยู่วันนี้เพิ่นได้แฟนแล้ว
โอ้ยคนงามไม่ได้เลยเนาะ
อาผู้บ้านได้ละ
เดี๋ยวบ้านเอง
บ้านเองนี่โทรบ่ไอเด้อบัดเอาผู้เด้อ
โทรบ่เนี่ย
มาลูกอย่าปเลยเต้ปลูมเต้เฮิม
ต้องได้ขึงก่อนเนาะ
ร้อยเศร้าล้านเนาะต้นห้างเลยเนาะซื้อสดโอ้มันก็มีเงินแล้วเนาะร้อยปลายเนาะ โอ้กระส่วนกินนี่เนาะ อ่า จักแห้งตัวนี้สิบ
ร้อย
ร้อยห้าสิบห้าแห้ง สามสิบบืน ตัวนี้นะห้ามเสละน้องไปพูดเลยเนาะไปส่งพูดเนาะ ส่งร้านมันอยู่บ้านคือว่าบ้านบ้าน
ปะต้อย
เออบ้านประตูใหญ่พุ่นเนาะประตูใหญ่ อันนี้คือรถไถชิง อ่าแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนเจ้ามีได้สำหรับ พี่น้องเฮาแถวนี้โอ้น้ำก็ออกใช่นี่
หยิบกระเป๋าลงสิลงไปเอาน้ำบ่เอาน้ำกิน
เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
หอนยามเอาบังก็หาเอาบังเชื่อหันแล้วก็กุ้ย
เชื่อน้ำไม้
งาม งามเนาะ
งามเลยเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกคนทุกคนเนาะทักทายสบายดียามแรงๆเนาะ อ่าพบพอกับพวง เอาผู้ไทยเนาะ พาพี่น้องชมวิถีชีวิต เขต ชนเผ่าตัวเองเนาะบ้านบ้านชนมาตะปะตัวเองพี่น้อง อ่า ติดตามชมกันไปเนาะ ป่าชนเขตนี้ยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมไว้ให้พี่น้อง ไปติดตามรับชมกันเนาะ การตักน้ำตักในเลี้ยงงูเลี้ยงควายเนาะ บางเบาะบางเฮิรนก็ยังตำเข้าอยู่เนาะแต่เขตนี้ ได้ไฟฟ้าแล้วทุกคน มีไฟฟ้าใช้เลยเนาะ ผู้สาวตะเข้าเนาะ เออเข้าให้เลยเนาะตะเข้า ตาเด็ดเดียวบ่
นะตะละวะ
อืม <laughs> นะมาคิดกะตะ จะได้มีการ พัดคือจะเป็นพัดเนาะทุกคนเนาะ ตามสมกันไปเนาะ ถือว่าหา อืม เราจะพัดเข่าบ่
อืม
พัดเข่าเนาะ เออมันแห้งแล้วพัดเนาะนี่เนาะ
อืม
อ๋อกระโดงขึงบักเยอะนึง <laughs> กระโดงขึงบักใหญ่พี่น้องทุกคนโอ้มาคิด ปุจากให้มาคิดให้บ่นี่
ลอยเลยจอก
งามเลยทุกคนเนาะ เงินปุในสวนต้นเนาะ
ให้
อิตุโซน
ตักให้ลาว
พบกับเขา แต่ว่า จะบริชูต่ำเลยเนาะ อืมได้เพิ่นได้หงสี่แล้ว ได้หงสี่แล้วทุกคน
อ่าอย่าปะเนาะ ทีจะด่างเวลา จะไปให้เปรก
เอ้า โดดเบลอผู้ชายมาพัดเขาน่ะ <laughs> อ่ะตัวนี้คือตักเอามันลายพุทธบ่ ลายพุทธเอาไปบ่แพ้
เอาแล้วก็ทิปตอปเอ้กระด่างเวลา
อืม
ตามไปเยี่ยมเลยค่ะ
อืม กระดงเนาะ จาน มาตะ เขา พระหันตานีเนาะ ใส่กระยังใส่กระผ้าได้เอิ้นกระผ้าเนาะ
Tak pian lah, dibuat tak oh. Nang tak tak boleh.
เราชานเองบ่ติเขา งามเลยเนาะโอ้เฮ็ดโดยติว ติวไม่พุ่งไม่ไล่
Rồi này từ.
อย่างไงก็เออ จะด่างค่ะบอก
Buku besar.
โอ้งามชานเองเลย
Ừ.
อ่างามเลยเนาะ ลายมือบ่แล้วนี่เชี่ยมือเพิ่นบ่
เออสำนั้นเลย
เชี่ยมือจึงได้หน่อยหนึง
อืม
กำลังอันลองไม้หักแล้วเด้อนี่
นั่นก็แล้วแล้ว เออ
ใช่ใช่
เอาให้หลังจากเฮ็ดเป็น
โอ้เลยเนาะมาสูตร
ล้นแล้วได้แต่เม็ดมาแล้วสีเลยบ่ มื้ออื่นพุ่นบ่ สีเลยเลยวะ
เยอะ
เดี๋ยวบอก
อืม
เดี๋ยวบอกเขา
เดี๋ยว
อ๋อบ่ได้ต่ำแล้วเนาะ
บ่ได้ต่ำแล้ว
กันปอนั่งเลยไม่ติดนี่
อ่า
เดี๋ยวหนูปอนี่ จ้ะ
เอาจากกลาง
ก่อนเลยประมาณไป
เอาไหมมาวงช้อนข่าวไหม
จ้ะเดี๋ยวที่เสียมา
อืมมัน
สมุนบอก
ทำบ่ได้มาบุญเนาะ
มุน
เออ
ยังบ่ทันได้อาโผเนาะ
ใกล้จะเอาแล้วบ่ฮอด
ฮะ
มันประมาณทิศหนึงก็ได้จะเอาแล้วเด้อ
โอ้ผู้สาววะนี่
อีกทิศนึง
โอ้
เออ
อ๋อสิแต่งงานแล้ว
แล้วแต่งงานแล้วยังเอาพ่อ
คือไหวอีหลีเนาะมาตอนนั้นยังเป็นผู้สาวอยู่วันนี้เพิ่นได้แฟนแล้ว
โอ้ยคนงามไม่ได้เลิกเนาะ
อาโผบ้านได้ละ
เดี๋ยวได้บ้านเอง
บ้านเองนี่ โทรบ่ไอเด้อบัดอาโผเด้อ
โทรบ่เนี่ย
อ่า มาลุก อย่าปะเลยเต้ปะลุมเต้ฮะ คือขั้นตอนการเขิงของเขา
เงินเนี่ยอะไรกันเงินเนี่ยเหรอ นี่เดินไปลูก
ปิดกระป๋องมันเลยก็ได้ยีบอีกทีหนึง
ตามเป็นให้เรา
อันนี้คือการฝึกฝน แต่น้อยๆมานะจนเป็นผู้สาวเฮ็ดวิเออ
ตามชินเคยของ
ใช่เลยไปตลกได้อยู่ตายก่อนงานตะลึง
ซอยพอซอยแม่นะ พอฮอดนั้น
สาวงามประจำบ้านเสียผัวเลยพี่น้อง
สร้างครอบครัวแล้วก็เมื่อเฮ็ดอยู่เฮือนปู่เฮือนย่านี่สบาย เป็นวิหมด โอ้
ต้องได้เข่งก่อนเนาะก่อนตำก่อนสี
แย่มันต้นเลยเนาะ
ทุกครั้ง
อ๋อ
นี่เป็นข้าวให้นะ หลังจากตะแห้ง
คักเนาะ
แล้วเจ้าทำ
แล้ว
ยังไม่ไหม้อยู่ เอากระซุกแล้วนี่เนาะ
หลังจากตะแห้งแล้วเนาะ
เอาไว้สาว
ได้ปีนึงแล้วเนาะ
โหมันนั้น
ดาวเฮ้ย
ดาวเนาะ
ยังบ่ชัดเจนเนาะ
จ่ายในเรื่องการ เป็นตัวรู้จ่ายเป็นปี ปีนี้จังหลัง
แล้วเรา มา
นี่นอกจาก สบายเนาะเป้เนาะเนาะ โอ้จ่ายชดบ่นี่
เธอสมุนเหมือนพอแห้งเนาะ
ดาวเนาะ
ดาว
ชุบแล้วบ่ ยังเจ้าดาวจะปี
พูดเด้อนี่เนาะเป็นยังเป็นนี่เนาะ
สามปีจ่ายปีนึงจังหลัง
พูดเขาเนาะแม่นบ่ อ่าพูดเอาทุกคนเนาะพูดเอาในให้เนาะ
ปีนึงห้าสิบแปดล้านเนาะ
เฮ็ดให้มันจะมี
ปีนี้หกสิบ
ห่วงเนาะ
อ๋อเอามานะครับ
เฮ็ดบ่เป็น <laughs> เฮ็ดบ่เป็นคือผู้สาวแล้ว
จ้างพร้อมเลย ร้อยเศร้าล้านเนาะต้นห้างเลยเนาะ
เออ
ซื้อสดโอ้มันก็มีเงินแล้วเนาะร้อยปลายเนาะ โอ้กระส่วนกินนี่เนาะ อ่า จักแห้งตัวนี้สิบ
ลอย
ร้อยห้าสิบห้าแห้ง สามสิบบืน ตัวนี้นะห้ามซื้อละน้องไปพูดเลยเนาะไปส่งพูดเนาะ
เออ
ส่งร้านมันอยู่บ้านเพิ่นเลยว่าบ้านบ้าน
ปะต้อย
เออบ้านประตูใหญ่พุ่นเนาะประตูใหญ่ อันนี้คือรถไถซิง อ่าแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนเขาเจ้ามีได้สำหรับ พี่น้องเฮาแถวนี้เฮาโอ๊ย ทางนากระซื้อ
นี่ยัง
เต็มนี่ก็ได้หลายต้นเติบ
rồi
แต่ไงแล้วแบ่งนี่เว้าเนาะเว้าฮีดเว้าคองเนาะ
บ่บ่แม่นบ่ห้าสิบล้านนะ
อย่างไร
มอนี่ตั้งมันอยู่บ่
บ่แล้วยามละคาดคะเนไว้เลยผมบ่แม่นบ่
เอออะไรนะ Apa?
อันพี่น้องเสื้อผ้าบรูเฮานี่เขาเจ้าขอกันนี่เขาเจ้าจะบ่ได้ทันละเว้าเลิกคันสิชอบขนมนะจะแตกต่างกับเผ่าลาวกับเผ่าไทยเฮาจะเว้า ขอกันแล้วก็ย่อกันขอจะเว้าเรื่องขนมก่อน นะแต่ว่าเฮาอันนี้เผ่าผู้ไทยเผ่าในเผ่าบรูเฮานี่คือเผ่าตะโอยนี่ เขาเจ้าจะมันกันไว้ซื่อๆมันในโยกอย่างเป็นเงินล้านหนึงสองล้านเท่านั้นมันเพ่งมันนะ แล้วพอมือแต่งมาเขาจะเว้าอีกเขา
Anh tạ lo ra chả
เจ้าบ่าว ฝ่ายชายเนี่ยเอามาแต่งเท่าเลยกันแล้วแต่ตามฐานะนี่นะเขาเจ้าจะไม่ได้ คำมี มีคำคือบ้านเฮาทุกคนนะมีแต่เงิน
Mỏ bạn thấy
จะเป็นโง่
นี่ ตัวนี้ก็มาแล้วงัวแล้ว
อ๋อเอาช่วยให้นายมาแต่เลยโง่เนาะ
Là ra thịt nó phải tạ phải thả thả
เพื่อจะได้กินข้าวพอแห้ง ได้ตะได้นั้นพอแห้ง หลายขั้นตอนนะ ในสมัยในในหลายๆปีผ่านมาเราก็ตับตอนนี้เรามีหกสี่น้อยแล้วเราก็เสีย อืม
Ai
เออนี่นี่
Chả dư
เอา
Thì là mấy chị như chị đây em họ là dư
แต่เบิ่นหึมมาเนาะ
Ừ.
เออบ่เห็นเลย สองไม่รู้สวยกันส่วนหลายเขาวิตัวนี้เป็นวิไม่ยิ่ง อาจจะแตกต่างกันได้
ปัดตัวตัว บ่เท่าไป
โอ้ยังแห้งเนาะ
ยังแข็งแห้งอยู่เนาะ
แห้งๆไม่ได้นะแม่นะเออ อีกี่ไม่ได้ไอ
แบบพื้นขึ้นเข้า
เจ็บแขนเจ็บขา
เออ
เจ็บขา
เจ็บขา
เจ็บแข้งเจ็บขาเลย
Kita tak banyak minyak lo.
อืม
Sepertinya kayak.
โอ้ยมาแล้วมาแล้วทำงาน
ไม่ได้แก ไม่ครับ น้ำปะโตกะ ใช่ไหมจะจะจะลุก หาไม่กี่
เออคัดแขนบ่
เออ เออ
ขึ้นเทิงคุณบ่
เออ เฮ้ยอันเอ็ดอุ่น ปังปัง อันลูกกุตรัส
มัน หนักเนาะ ซอยไม่ตู้ขึ้นเทิงเนาะ
แป้งเอ้ยไม่ ใช่ไหม ไปดีเด้อลูกเอ้ย
โดยขอบเจอหลายๆเด้อ
เออขอบขอบใจเด้อ
โดย
อืม
ขอให้แข็งแรง
เออแม่แข็งแห้งแม่นะแม่
มีสุขภาพแข็งเออ เจ็บเนาะ
เออเจ็บ น่าละเจ็บพี่เด้อดิ พี่เฮิม
โดย
เจ็บเนี่ยได้ได้ได้มืด มึงป้าได้เจ็บพี่ไหน
เจ้าเจ้า
นะจะได้ปกปูนคือ
ฮะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงไหมตู้
เออ
โอ้น้ำกองใช่นี่
หยิบกระเป๋าลงสิลงไปเอาน้ำบ่เอาน้ำกิน
เออ เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
หอนยามเอาบังก็หาเอาบังเชื่อหันแล้วก็กุ้ยแล้ว
เชื่อน้ำไม้
เอาบัง
งาม
งามเนาะ
งามเลยเนาะ
คากไม่ต้องซื้อเสียเงินเนาะ งามเลย
งามในกระเป๋านี่นะ
เออ ละออเลย
ไม่ได้งามกะ เฮ็ด
ถือว่างามชุดใจเลยเนาะ
อืมงามแล้ว
ผู้กะไม่ได้งามกะเฮ็ด
ยิบเองเลย
อืม
โอ้ นั่นแต่คือโดย
นี่คือการผลิต อุปกรณ์ในการไปป่าไปดง หาอยู่หากินอ่องได้อนุไม้มาก็เสื้อถงหัน
เออ
บางเธอก็ไปตักน้ำก็อ่องเสื้อหันน้ำก็ได้
เกี้ย เออ
ไหนเสื้อกระตุกได้หลายหน่วยเติบ
เกี้ย ถึกแล้ว ลูกว่าว